โอ้นี่สนามฝึกซ้อม แบบอังกฤษสไตล์อัศวิน น่า อุ้ย อันนี้ให้เราซ้อมก่อนใช่ไหมไหน เอ่อ เราต้อง จะ shake hand หรือไง เออ ต้องอย่างนี้ เอ้ย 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 ไม่โดนเลย เย็บ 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 ฮุกวงใน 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 วู้ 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 ฮุบ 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 เขาว่าข้าพร้อมแล้ว ขอบคุณที่สอนข้า shake hand เอ้ย ข้าต้องไปแล้ว ข้าจะต้องไปประลองแล้ว เฮ้ย เอาเป็นว่า ไปแล้วนะ ปล่อยเถอะ ปล่อยเถอะ ปล่อย ก็กลับมาต่อยเหมือนเดิม <laughs> ต่อย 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 โอเรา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 ข้าชนะ
Mercy. What gain is there in bloodshed? Let not thy hand be heavy upon.
มันจะยะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย โอ้ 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 ช้ำ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันกำลังวุ่นวายกันอยู่ เก็บอาวุธก่อน ไอ้ เอ้ย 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 เอาปะล่ะ เอาไหม หืม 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 ยอมเลยใช่ไหมโอเค
Might we not finden a path of peace?
Great Champion โอ้โห โอ้โห มึงใส่หมวก เดี๋ยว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  เดี๋ยวอืมเอ้ย มึงมาตอนไหนวะ เอ้ย ไอ้นี่ก็ฟันอย่างเดียวเลยโอ้เออ ย เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่ามวยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่จ๋า เดี๋ยวจะสอนให้รู้ ว่ามันเป็นมวย เกมคู เย็บ โอ้ยเดี๋ยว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 เซเซเซ เออ เฮีย เดี๋ยว มันมีเกาะอะทำไมเราไม่มีวะแหมมองกูก่อนเลยนะ <laughs> มองกูก่อนเลยนะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่า อย่าอิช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  อืม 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 อืมอิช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 เข้ามากูเป็นเชฟคาราเต้ เข้ามา เข้ามาเข้ามาเฮ้ย อิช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  อิชอิชอิช กูจะสู้กับมันยังไงไม่มีอาวุธเลย โอ้มากอด โอ้ยล้ม เดี๋ยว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  กูล้มกูล้ม แล้วล้มได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย หยิบขึ้นมา เฮ้ยโอ้โห ไอ้นม เอาไปน่ะจะเอาใช่ไหม เดี๋ยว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  เออ กูขโมยอะไรในบ้านมึงหรือเปล่า เอ้ย เอ้ยโอ้ยล้มล้ม เออ เดี๋ยว ตายหายแล้ว อันนี้ขอแก้ตัว ลุกก่อนอันดับแรก ตอนนี้เราเป็นยาจกอยู่นะครับคุณผู้ชมเราจะวิวัฒนาการ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตระดับนี้เขาวิวัฒนาการได้ อิช อิชอิชโอเค อิชอิช เฮ้ย ของเองมันแรงโพสวะ อุ้ยอุ้ย ล้มล้มมาโดนกูโอ้ย เดี๋ยวทำไมมัน เดี๋ยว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  เมื่อกี้มัน มันห้าวเหลือเกินเดี๋ยวเรา เอาสองอันเลย มาดิ มาดิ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  มาดิ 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 มามา มาโอเค จิ้ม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 โอเค ให้ไปไหนเนี่ย ต้องไปไหน เอ้ย อยากเข้ามา เข้ามาใกล้ใกล้ หยุดหยุด อืม อืม โอ้ยนี่มันศึกครูเสดนี่มันศึกครูเสด เอ้ย เอ้ย ยังไง พามา พามา โอ้ หยุดหยุดหยุด
For sure,
ยอมยัง
at thy mercy, let not thy hand be heavy upon me.
ยอมยัง ยอมยัง ยอมหรือยัง ยอมหรือยัง ยอม
The love of God,
ยอม
do me no harm, but let me live.
ยอม เหมือนไม่โดนเลยวะเห็นใช้จังเลยเนี่ยพวกมึงอันเนี้ย
Shake off my grief and thy goodness,
เอามาดิ
grant me leave to live.
ขอลองมั่งเ ดี๋ยว
Have mercy on me.
เดี๋ยววางวางขาวางติดวางขา
I die. Be not the cause of my death.
แล้วมันติดวางขาอะไรเนี่ย
For sure, I am a thief.
ยอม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  อืม เอาไม้ได้ไหม เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยมาแล้วเหรอมาดิมึงเข้ามา เข้ามา นี่บล็อกการป้องกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การป้องกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การหนึ่งการโอ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะ การป้องกันอะ มันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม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  อืมอืมโอ้ยล้ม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 แล้ว อืมถีบถีบ ป้องกันแล้วถีบป้องกันแล้วถีบป้องกันแล้วถีบ ป้องกันแล้วถีบป้องกันแล้วถีบ ถีบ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  ถีบ เฮ้ยเฮ้ย ถีบถีบถีบ ไปแล้ว หาอาวุธก่อน ได้แล้ว เอาละ อุ้ย อืม อืม ยอมตีตูดตีตูดตีตูด ตีตูด
I cry thee mercy.
เฮ้ยโอ้ยตอนไหนตอนไหนตอนไหนหืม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 เจาะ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 
For the love of God,
ยอมยังยอมแล้วนะ โอเค
be not the cause of my death.
อย่าให้มีครั้งที่สอง
Have mercy on me.
อะไรวะเนี่ย
I swear to thee, for sure I
รองเท้าโอ้
Lauster.
อืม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 แต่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 โว้ยไอ้โหนมีเกาะอย่างเชิงเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 อืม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 อย่างเชิงอย่างเชิงอย่างเชิงกับคนเล่นขวานหอบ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 ให้มันลงขวานก่อนโอ้ยอุ้ยบอกได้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 เฮ้ยอยากเชิงอยากเชิงให้มันลงขวานก่อนครับให้มันลงขวานก่อนลงมาดิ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 เฮ้ยรีบรีบโอ้โหโอ้โหโอ้โหล้มเรียบร้อยเรียบร้อยเออเมื่อไหร่จะพ้นจากยาจกสักทีนะอันนี้มีชุดโยใส่ก่อนมีขวานโอ้แค่ขวานอันนี้ก็ชนะละเฮ้ยยอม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 ไหมยอมไหมยอมไหมฮะยอมไหมยอมนะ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 นี่คือไต่เต้านะก็จะเป็นอัศวินนั้นเราต้องไต่เต้าโอ้ยมายังไงวะเนี่ยฮะมายังไงโอ้ยเดี๋ยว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 ขวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวานก็ขวานไม่ช่วยกูเลยเข้ามา เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานะมีโลกับตันนะโลกับตันนะ ไปฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนี้นะ เอ้ยอืม อืมโดนไปทีหนึ่งโดนไปทีหนึ่ง โดน โดนไปทีหนึ่งเป็นไง
Forbearance.
วู้ฮู้ วู้ฮู้ ดูผมซะ
I cry thee mercy.
ดูผมคนนี้
Let
อยากแกอยากจะแก้มือกับฉันคนนี้เหรอฉันคือเซอร์ ไลออนเอล เอ้ย ย่อย่อย่อ กระจอกยิ่งนักเจ้าไม่คู่ควรกับการกับดาบของข้าด้วยซ้ำ ไม่มีใครคู่ควรที่จะท้าทายกับข้าผู้นี้เซอร์ โอ้โหโลกโอ้ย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  ใหญ่กว่าของกู โอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม อืม เจ้านะ ปิดบังจุดอ่อนเจ้าไปโอ้ยลูกฮุกวงใดฮุกวงใดฮุกวงใดถีบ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  เจ้าปิดบัง ไม่ได้หรอกจุดอ่อนเจ้า ข้าเห็นหมดแล้ว เดี๋ยวทำไมกูเจ็บอยู่คนเดียววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ แทงเจาะเล่นล่างเล่นบนล่างบนล่างบนล่างบนเป็นไงล่ะล่างบนของข้า สัตว์อาจารย์ข้าสอนบาลีการฟันดาบหอกหลุดหอกหลุดเลยแต่โลกเอ้ย เดี๋ยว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 มึงมี มึงเอาไปจากไหนเนี่ย ถูกกดไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบ ดาบติดขา ดาบติดขาขอเวลานอกเวลานอกโอเค เอ้ย ล้มล้มล้มซะ
I pray.
ล้มยัง ดีมาก
Unharmed.
ไม่มีใครสู้กับเซอร์ ผู้นี้ได้เข้าใจไหมเซอร์
No harm, but let
เซอร์เหลอเซอร์เหลอ ไอ้น้อง เอาละใครต่อไปที่จะท้าทายตำแหน่ง แชมเปี้ยนของข้าทำไมมีแต่คนเล่นหอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ ขอส่งตัว ขอเวลาขอเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอก ขอเวลานอก เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังส่งตัวไม่ได้ยังส่งตัวไม่ได้ อ่ากันได้กันได้กันได้ กันได้ เดี๋ยว อืมอืมล่างบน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  เฮ้ยอย่ามาฮุกวงในดิแม่งมวยไทยไง มวยไทยเหรอมวยไทยเหรอ มวยไทยเหรอ มวย กันได้กันได้นะกันได้เอ้ย ถีบ ฮุกวงใน อุ้ยโจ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 โอ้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 วะจอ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  วะจอวะเข้ามา นี่ไงล่ะโดนไปแล้วสิโดนไปแล้วแผลหนึ่งพี่ชาย โดนไปแล้วแผลหนึ่งสิพี่ชายฮะ หืมหืมหืม ยังไงเจ้าจะยอมแพ้หรือไม่ เจ้าจะยอมแพ้หรือไม่ เจ้าจะยอมแพ้หรือไม่ อิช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  โอ้ยมันเอาโล่ฟาดมันเอาโล่ฟาดเดี๋ยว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  โล่มันมีแต่คน ทำไมโล่เล็กอยู่คนเดียว ทำไมโล่กูเล็กอยู่คนเดียว อืม อืมอืมอืม โอ้โอ้โอ้ อืม อืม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  อืม โดนโดน โดน โดนโดน เป็นชัยชนะที่ใสสะอาด จอร์จ ต่อไปตาข้า เอาละ เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันทำไมกูเซ โซซาโซเซ ฮุกวงใน ฮุกวงใน ฮุกวงในวงในวงใน วงใน เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน เขามุมเหลี่ยม มุมเหลี่ยมมุมมุมมุมเหลี่ยม ไอ้ทหารยาม แกจะสู้กับหลอด โอ้ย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 ทหารยามที่ฝึกมาดีนี่ได้เลย เจ้าวอนัก วอนัก วอนัท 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 เอาให้ช้ำ โอ้ย โอ้ยช้ำแล้วกูเนี่ยช้ำแล้วกูเนี่ย ช้ำแล้ว เออเฮ้ย ไม่นะลุกขึ้นมา เฮ้ยหยุดนะหยุด วงตระกูลข้าจะต้องไปเสื่อมเกียรติโอ้ โอ้โห ขาดอะยังไหวยังไหว ยัง <laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวไหว <laughs> ยังไหวเออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับเกมนี้แล้ว